Beauty Gem ค่ะ มาร่วมงานเดินแฟชั่นโชว์ค่ะ ซึ่งปกติแอนกับทาง
วัน
Beauty Gem ก็ทำงานกันมาหลายเรื่องหลายหลายงานแล้วค่ะ
ค่ะ
ในคอพี่แอนก็อลังการมากเครื่อง
ก็น่าจะหลายอยู่
ทั้งคอทั้งหูนะครับ
ใช่ค่ะ ก็ไม่กล้าขยับมาก
จากข้อมูล <laughs>
กลัวเม็ดเขากระเด็นไปนี่รับผิดชอบไม่ไหวเลย
เรียกว่าวันนี้สวยแบบมีคุณค่าเลย
จากจาก
ใช่ค่ะ ก็อลังการ
จากข้อมูลบอกว่าร้อยร้อยยี่สิบห้าล้านใช่ไหมคะ
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ่าอุ้ยพี่แอนไม่ทราบราคาเหรอคะ
ร้อยยี่สิบห้าล้าน
ไม่รู้ราคาเลย
เนี่ย
เพราะถ้ารู้ปุ๊บ
รู้รู้แล้วเดี๋ยวเครียดกดดัน
เกรง
เดี๋ยวจะเกรงเดี๋ยวจะเกรง
อ่ะเครื่องเพชรกับผู้หญิงนี่มันยังไงคะพี่มัน
มันเป็นอะไรที่เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็นอะไรที่คู่กันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ความงามมันคือมันต้องตีคู่ไปกันกับเพชรอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นคำว่าเพชรมันหมายถึงความแข็งแกร่ง
อืม
ความสวยที่เป็นอมตะแล้วก็ทนทานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เป็นหนึ่งในของสะสมของพี่แอนใช่ไหมคะ
คู่คุณ
ที่เคยสะสมไป <laughs> แล้วก็ได้กลับมา
แล้วเพิ่งได้กลับมา
เพิ่งได้กลับมาก็ก็สะสมอยู่แค่นั้นแหละค่ะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนึงค่ะ
ค่ะ เป็นคู่ควรกับคนอย่างเรา
เป็นก็ก็ควรจะต้องมีไว้บ้างในความเป็นผู้หญิง แล้วก็ซื้อลงทุนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อื มอ่ะฟัง
เอ่อความพิเศษของ Beauty Gems อะค่ะที่พี่แอนแบบเคยร่วมงานเคยเห็นมาคืออะไรบ้าง
คือที่ที่แอนชอบความที่เขาเป็นเวลาเขาใส่ออกงานแล้วมันทำให้แบบมันดูยิ่งใหญ่มันดู grand อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเม็ดของ Beauty Gem เขาจะเป็นเม็ดที่แบบพอใส่ปุ๊บมันบอกทันทีเลยอะค่ะว่าว่ามันคือเพชรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ชัดเจนในแต่ละเม็ด
อืม
แล้วก็เขาก็มีดีไซน์แบบละเอียดเล็กๆน้อยๆอะไรของเขาล้อมอยู่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่เขาจะมีเม็ดที่เป็น masterpiece ของเขาอยู่ชิ้นหนึ่งเสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบพอเห็นปุ๊บมันจำมันจำเลยอะค่ะคือเตะตาค่ะ
อืม
มีเล็งๆไว้ไหมคะสำหรับคอลเลคชันหกสิบปีนี้
คือแอนเป็นคนชอบเพชรสีน้ำเงินกับสีกับเพชรปกติอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ถ้าชอบก็จะชอบอยู่สองสีเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งก็อาจจะหิ้วกลับบ้าน
ก็ถ้าเอาแบบเม็ดปกติก่อนก็ได้ค่ะ เม็ดแบบไม่ต้องใหญ่มากเพราะเราตัวไม่ได้ใหญ่ก็ไม่ต้องใช้เม็ดใหญ่มาก แอนก็คิดว่าถ้าเราใส่เพชรมันก็ควรไปตามสัดส่วนของเราอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันอยู่ที่ว่าเราต้องการอะไร
อืม
มันมีแบบเม็ดเล็กใส่แล้วแบบกลืนไปกับร่างกายกับต้องการบอกกล่าวนิดนึงว่าเราใส่อยู่ มันก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงแล้วแต่ฟังก์ชัน
อืมพี่แอนอวยพรค่ะหกสิบปีบิวตี้เจมส์
ค่ะ ก็แอนขอให้ Beauty Gem พี่หนึ่งนะคะ แล้วก็ทุกคนใน Beauty Gem นะคะ พนักงานทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็ขอให้อยู่อย่างยิ่งใหญ่ แล้วก็นำคุณค่ายกคุณค่าของผู้หญิงทุกคนนะคะ ด้วยเพชรของ Beauty Gem แบบนี้ตลอดไปนานๆค่ะ
อ่าอ่ะตอนนี้ถามถึง
ขออนุญาต
วิกฤตช่องสาม
ถามถึงวิกฤตช่องสาม
ของช่องสาม
ที่มีข่าวมา
หน่อยพี่แอน
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
พอจะทราบข่าวไหมคะ
เราเอง ในฐานะที่เป็นผู้จัดในช่องเราเราได้ข่าวหรือว่าได้ผลกระทบอะไรกับกับ
มันจะกระ
เรื่องวิกฤตด้านไหนนะมีอะไรอัปเดต
ตรงนี้บ้าง
ที่บอกว่าเอาคน
มาอีกว่าพี่ไม่แน่ใจ
ปลายปีใช่ปลายปีจะมีพนักงาน
ออก พนักงาน
อ๋อ
ออกมีการ
ค่ะ
ปรับอีกหลายอย่างเลย
อ๋อ ปรับโครงสร้างองค์กรเห
ใช
อ่าใช่
รอคะ
่ค่ะ
ค่ะ
ก็ในในรายละเอียดภายในของช่องแอนจะไม่ทราบเพราะว่าแอนไม่ได้แบบไปไปไปอยู่ข้างในอะไรเงี้ยแต่ว่าในฐานะที่เราเป็นผู้จัดนอกหมายถึงผู้จัดที่อยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยเราก็จะรู้แต่ว่าละครก็คือจะถูกคัดสรร
ค่ะ
ค่อนข้างถี่ละเอียดขึ้น
อืม
ค่ะคือไม่ได้ว่าอนุมัติได้ง่ายๆอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องเอ่อเขาเรียกอะไร present กันหลายรอบนิดนึงนำเสนอกันหลายรอบนิดนึง
แสดงว่าละครกว่าจะออกมาหนึ่งเรื่องต้องผ่านหลายด่านมากๆค่ะ
ผ่านหลายด่านมากอย่างแต่ก่อนอาจจะโอเคค่อนข้าง ชัดเจนเร็วกว่านี้แต่ตอนนี้ก็จะช้าลงหน่อยหมายถึง
มากมากกว่าเดิมกี่เท่าครับพี่
ประมาณสักสามสี่เท่าตัวอะไรเงี้ยค่ะก็คือก็คือเขาก็จะ
โอ้
คิว ซี เยอะขึ้นแค่นั้นเองแต่แอนว่ามันเป็นอะไรที่ดีนะคะเพราะว่าเราเราก็เห็นด้วยกับกับมาตรการอะไรบางอย่างของช่องว่าโอเคแบบชัดเจนไปเลยว่าเขาช่องอยากได้อะไร
อืม อืม
อะไรอยากให้เรานำเสนออะไรเราไม่ต้องการให้เรา เอาอะไรออกมาคือช่องเขาก็จะค่อนข้างดูละเอียดเยอะ
อืม อย่างโจทย์ที่
สิ่งที่สิ่งที่เน้นหนักส่วนใหญ่จะแบบไม่ได้จะติดอะไรเงี้ยคือเรื่องอะไรอะคะตอนนี้
ก็ก็จริงๆแล้วของช่องตอนนี้ของอย่างเขาแอนไม่รู้แต่ character แต่ละผู้จัดก็อาจจะได้โจทย์ต่างกันหรือเปล่าอย่างของแอนก็จะเป็นรักโรแมนติก
อ่า
เขาก็จะแต่สมมติถ้าแอนเอาบู๊มาเขาก็คงไม่อนุมัติแอนนึกออกไหมคะแต่ถ้าเป็นท่านอื่นมาที่ถนัดบู๊เขาก็อนุมัติก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าแอนก็จะมีลายเซ็นทางนั้นชัดหน่อยเขาก็จะโฟกัสให้แอนมาทางนี้อะไรอย่างนี้มากกว่า
ก็แสดงว่าความเชื่อมั่นในตัวของผู้จัดแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไป
คือเขาเหมือนเขาคงอาจจะให้ว่าแต่ละคนมีลายเซ็นความชัดเจนมี character ของใครของมันอย่างนั้นมากกว่า
อ่าเป็น character ของเขาไปเลย
อืม
อาจจะไม่ไม่ไม่ได้ข้ามว่าคนไม่เก่งบู๊แล้วอยู่ให้ทำบู๊มันก็จะเสี่ยงไปหน่อย
อ่า
ก็จะเอาคนที่ทำได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วจริงๆอย่างของพี่แอนตอนนี้มีเรื่องใหม่ที่ช่องแบบอนุมัติไปแล้วหรือยังคะหนู
มีอยู่ใน process ที่กำลังเตรียมเสนออนุมัติค่ะแต่ยังไม่ได้อนุมัติออกมา
เออ อ๋อก็คือคือกี่เรื่องคะพี่ที่จะเสนอไป
ก็เรื่องเดียวไอ้ปกติแอนก็ทีละเรื่องอยู่แล้วแต่อย่างที่เห็นว่าปลายปีแอนมีสองเรื่องชนกันเพราะว่าเป็นเรื่องที่มากองรวมกันจริงๆแอนทำเสร็จไปตั้งนานแล้วแล้วก็มา
ทีละเรื่อง
on อากาศพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่โดยปกติแอนก็ได้ทีละเรื่องอยู่แล้วค่ะ
อืม
ตอนเนี้ยหลายๆอย่างง่ายยากขึ้นอนุมัติก็ยากขึ้นงบประมาณหลายๆงบประมาณเองก็
ค่ะ
อาจจะน้อย
ด้วยลด
อาจจะน้อยลงด้วย
ลง
ด้วยไหมคะ
ด้วยค่ะก็อาจจะแบบ มีงบอย่างเช่นไปต่างประเทศก็ถ้าไม่จำเป็นก็ยังไม่ไปเอ๊ะแต่ว่าในใน quality ที่ทำอยู่ก็เหมือนเดิมนะคะเพียงแต่อะไรที่ใช้โสหุ้ยเยอะๆหมายถึงว่าใช้ค่าใช้จ่ายที่มันอาจจะยังไม่จำเป็น
อ่า
ค่ะ
ก็ยังไม่ทำเช่นเดินทางต่างประเทศอะไรอย่างนี้มากกว่าเท่าเท่าที่แอนได้รับโจทย์มา
อย่างนี้มันทำให้ทุกอย่างยิ่งยากขึ้นไหมคะเพราะเราต้องขมวดทุกอย่างให้มันอยู่ทั้งในงบทั้งในความต้องการของช่อง
คือจริงๆมันมันก็ยากมาตั้งนานแล้วอะค่ะเพียงแต่ว่าแต่ก่อนช่องอาจจะมีโควต้าทำสมมุติปีหนึ่งสามสิบเรื่องแต่ปีนี้มันจะเหลือแค่สมมติยี่สิบ
ค่ะ
มันก็อาจจะทำให้น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยแต่โดยโดยมาตรฐานส่วนใหญ่ช่องก็รักษามาตรฐานอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอะไรที่ดูเป็น production ที่ใหญ่มากเกินไปที่ดูใช้เงินเยอะๆไม่จำเป็นก็เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยค่อยว่ากัน
แต่มันก็ไม่เหนือบ่ากว่าแรงที่เราจะรับได้ถูกไหม
ปรับตัว
ใช่ใช่ค่ะเพราะอย่างอย่างแอนแอนไม่ได้เป็นคนทำละคร big production อยู่แล้วแอนเป็นละครผู้หญิงที่ไม่ได้แบบ แบบนึกออกไหม
อ่
ตูมตาม
คะตุ้มตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ได้เป็นแบบละครประวัติศาสตร์ใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ยถ้าอย่างนั้นอาจจะใช้เงินเยอะอาจจะกระทบหนักหน่อยของเราเราก็ทำแบบมินิมอลของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
า
เราเรา
ยังอยู่ในจุดที่แอนรับได้อยู่
เรามองว่ามันจะมีทางออกของเรื่องนี้ไหมคะพี่แอนมีทางออกของเรื่องนี้ไหมที่แบบ
มีอะไรนะคะ
มันจะดีขึ้นไหมวิกฤตนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อทางออกก็คือทุกคนต้องแข็งแรงถึงจะรอดค่ะแค่นั้นเองค่ะคือเราต้องแข็งแรงจริงๆคือต้องทำให้อยู่หมัดจริงๆคนดูต้องชอบจริงๆถึงจะรอด
อืม งั้นอีกเรื่องหนึ่งเอาเรื่องน้องใช่ไหม
เรื่องพี่นัทเอาดารา
เอา ตอนนี้มันมีเรื่องเรื่องการเอาสัตว์เลี้ยงเข้าฉากอะไรแบบเนี้ยค่ะโดยการทำงานของพี่แอนแบบเราเคยเจอเคสแบบนี้ไหมที่ต้องเอาน้องหมาน้องแมวเอาสัตว์เข้าฉากอะไรแบบเนี้ยค่ะพี่แอนแล้วเราทำยังไง
ค่ะ ค่ะ ของของแอนมีสัตว์เข้าฉากค่ะเป็นหมาเป็นน้องหมาในเรื่องอกเกือบหักแอบรักคุณสามีแต่ว่าเขาก็เป็นหมาร่าเริงปกติไม่ได้ให้เขามาทำอยู่ในบทบาทที่ที่พิเศษอะไรอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่ได้มีปัญหา
ใดๆ ใดๆข้อจำกัดหรือว่าการเอาสัตว์เข้ามา
เรามี
ค่ะ
เข้าฉากเนี่ยเรามีวิธีมาตรการยังไงบ้างไหม
วิธีมาตรการยังไง
คือคืออย่างที่บอกของแอนมันก็ก็ต้องมีเจ้าของเขาต้องดูแลเนาะแล้วก็สัตว์ก็ต้องได้รับการที่แบบ
ดูแล
ดูแลหมายว่าถูกฉีดมาแล้วแบบว่าไม่ไม่เป็นไม่ไม่ได้เป็นอันตรายกับใครแล้วก็เป็นน้องหมาที่ฝึกมาแล้ว
ค่ะ อืม
มีใบชัดเจนว่าถูก train มาอย่างดีส่วนใหญ่เราจะไม่ได้เอาสุนัขหรือสัตว์ที่ไม่ได้มีประสบการณ์มาเพราะมันคุมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะเราไม่ได้เอาเขามาทำอะไรที่มันยุ่งยาก
อืม
ค่ะ
แสดงว่าถ้าเกิดทุกครั้งที่มีการเอาน้องน้องสัตว์ทั้งหลายแบบเข้าฉากเราจะมีวิธีในการ
ดูแล
ดูแลเขาหรือว่าแบบ
ใช่ค่ะอย่างสมมุติว่าเขาก็จะมีระยะของเขาว่าเขาจะมีโฟกัสได้แค่สั้นๆ
save เขา
อ่า
เราต้องรีบฉกเขาก่อนหมายความว่าถ่ายเขาก่อนแล้วเอาเขาไปเก็บ
อืม
ให้เขาพักให้เขานอนแล้วออกมาใหม่อย่างเงี้ยมันจะมีสูตรของมันซึ่งโดยคนที่เป็นเจ้าของมักจะเป็นคนให้ข้อมูลเราอะ
มันมีข้อห้ามหรือข้อจำกัดไหมครับพี่แอน
ก็ก็ของแอนยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำเยอะแอนเลยยังไม่ได้
ทำ
study ในในหลักการอย่างแท้จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้อยมากเรื่องแอนที่จะมีมีสุนัข
แต่ว่าส่วนหนึ่งในการตัดสินใจก็มากับผู้กำกับด้วยเหมือนกัน
เรา
ใช่มันมาจากเรื่องจากบทแล้วก็ก็ก็ต้องเป็นคนเลือกมีคนเลือกคนฟันธงออกมา
แต่ว่าเราก็ต้องศึกษาให้ดีก่อนใช่ไหมคะการที่จะเอาเขามา
อ๋อใช่ใช่ใช่ค่ะมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างต้องดูแลต้องดูแล
เพราะว่าเราต้องทราบว่าอันไหนทำได้ไม่ได้
คือมันไม่ได้เฉพาะสุนัขมันเป็นมนุษย์ด้วยก็ต้องดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างมันก็ก็ต้องมีระบบมีอะไรของของเขาอะไรอย่างเงี้ย
กับกับเคสที่เกิดขึ้นมันค่อนข้างสะเทือนวงการละครเหมือนกันพี่แอนมองเรื่องนี้ยังไงอืม
มันทำให้เราต้องแบบ ตระหนักอะไรมากขึ้นเลยไหมคะพี่
ก็ก็เข้าใจค่ะไอ้ก็เข้าใจมุมมองของทุกฝ่ายแล้วก็ก็เป็นอะไรที่เราเองก็จะได้ศึกษาเรียนรู้ว่าต้องระวังตัวยังไงเพราะเราในฐานะที่ประสบการณ์น้อยกว่าผู้จัดท่านอื่นๆด้วยเรายิ่งต้องแบบต้องต้องต้องใส่รายละเอียดค่อนข้างเยอะสำหรับสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ย อย่างสมมุติถ้าแอนไม่รู้บางอย่างแอนอาจจะพลาดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยที่แอนไม่รู้แต่ว่าตอนนี้มันอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้หมายถึงตัวแอนนะคะเราก็ต้องแบบถ้าจะทำก็ต้องเรียนรู้อะก็ต้อง
ต้องเรียนรู้
study อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเป็นอะไรที่เราต้องรับผิดชอบ
อืม
อืมโอเคเอาเรื่อง
ถามเรื่องสุขภาพพี่นัทนิดนึงเพื่อนสนิทของเรา
เห็นบอกว่าเป็น
หลายคนก็เป็นห่วงเป็นห่วงใช่เป็น
เพราะว่าเห็นโพสต์บอกว่าเป็นเนื้องอก
ใช่เขาเขาเป็นเนื้องอกมานานมากแล้วค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ก็เลยทำให้เหมือนแบบมีเหมือนแบบมีเนาะมีป่องๆนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันเขม่ามันก็ไม่เข้า
ปอง
อ่า
มันมันเป็นเป็นชนิดของเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่เรา
ก็เข้าใจเขา
ได้อัปเดตกันเรื่อยๆใช่ไหมครับพี่แอน
เรื่องสุขภาพ
ก็อัปเดตกันค่ะ อัปเดตกันก็ก็คุยกับเพื่อนอยู่ตลอดเวลา
อืม
ค่ะ
จริงๆมีอะไรน่าเป็นห่วง
เออเพราะหลายคนก็เป็นห่วงพอ่คำว่าเนื้องอกขึ้นมา
ใช
อ๋อก็
อันตราย
คือมีเรียเขาจะเป็นคนรู้ตัวเขาเอง แล้วเขาจะมีปัญหาเนี้ยมาตั้งแต่อายุสิบหกแล้วอะค่ะ คือเหมือนเขาเป็นเขามานานเราได้ยินอยู่เรื่อยๆ เพียงแต่ว่าเขาก็มีผ่าออกไปบ้างแล้ว แล้วก็
ค่ะ
รอบนี้ก็เหมือนมันก็กลับมาอีก หรือมันจะเป็นอันใหม่อันนี้อันไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ มันก็จะมีระยะของมันผู้หญิงอะค่ะ ว่าโตเต็มที่ไม่ได้เกินเท่านี้ ถึงเวลานั้นอาจจะต้องเอาออกหรืออะไรเงี้ย มีเรียเขาคงมอนิเตอร์ของเขาอยู่ว่าเขาถึงเวลาเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่นึกนึกแบบมีปุ๊บไปตัดเลยนึกมีลุกไปตัดเลย คือเรามันไม่ได้ผ่าท้องกันได้บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขาอาจจะดูแล้วอะค่ะ
มันไม่ได้เป็นเนื้อร้ายอะไรใช่ไหมคะพี่
คือด้วยความเขายังไม่ได้ผ่าออกเลยเลยไม่รู้ต้องถามมีเรียอะไรเงี้ยแต่ณตอนนี้เพื่อนก็ดูดีไม่ได้มีอะไรแล้วไม่ได้ไม่ได้บอกอะไรเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นห่วงนะคะตอนนี้ทั้งเรื่องอาการป่วยแล้วก็ข่าวลือเรื่องครอบครัว
เออดรามงดราม่าครอบครัวของเขาด้วยอะไรเงี้ย
เข้าใจแต่มีเรียเขาเป็นผู้หญิงที่เขาผ่านประสบการณ์ที่ แอนว่าเขาตั้งรับได้อะเขาแข็งแรงเขาแข็งแรงมาก
อืม อืม
จริงๆพี่นัทมีมาปรึกษาพี่แอนเยอะไหมคะในเรื่องที่เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเรื่องครอบครัว
เราเราไม่ได้ปรึกษากันหรอกค่ะ แต่เราจะอัปเดตว่าแบบ อัปเดตกันมากกว่า อย่างแอนแอนก็ได้แต่บอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแอนอยู่ข้างนัทนะอะไรเงี้ยคือหมายถึงอยู่ข้างๆเขาอะไรเงี้ยให้เขาบอกเราได้เลย เราก็เขาพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาโทรมาเองอะไรเงี้ยค่ะ ก็บางทีเขาอาจจะหายไปก่อนสักสี่ห้าวันแล้วเดี๋ยวพอเขาพร้อมแล้วเขาจะโทรมาอะไรเงี้ยค่ะ ในทุกๆเรื่องตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
ค่ะ
คือเราต้องปล่อยเขาจำศีลของเขาแป๊บหนึ่งอ่ะคือเขา
ถ้าจำศีล
ภาวะจำศีล
เขาจะมี character ของเขาว่าเขาต้องจำศีลแป๊บหนึ่งหรอแล้วเขาค่อยค่อยออกมาสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คืออย่างอย่างตอนที่มีข่าวกับของกับพี่อั้มอะไรอย่างเงี้ยได้มาปรึกษาพี่แอนบ้างไหมคะ
ถ้าจะขอ อ่ะ
คือคืออย่างที่บอกอะเขาไม่ได้เคยปรึกษาอะไรแอนของมีเรียเขาจะ สำเร็จเสร็จสรรพมาแล้วเขาถึงอัปเดตเนี่ยไหมคะเหมือนเขาตัดสินใจมาแล้วเขาถึงค่อยมาอัปเดตอะไรอย่างงี้มากกว่าว่าเออให้คนใกล้ตัวได้อัปเดตไปด้วยกันว่าได้ยินจากปากเขาเองเป็นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไร
แล้วพี่แอนก็จะ
อย่างณตอนนี้
แล้วพี่แอนก็จะเคารพความเป็นส่วนตัวคือเราก็จะไม่ถามก่อน
ไม่ไม่ถามก่อนค่ะเราไม่ถามก่อน
แล้วอย่างณตอนนี้หลายๆคนก็เป็นกังวล
เรื่องสถานะ
เราสบายใจได้ใช่ไหมคะว่ามันยังเป็น
เรื่องครอบครัวยังแข็งแรงอยู่ไหม
มันยังโอเคอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มีเรียมาพูดเองดีกว่าค่ะ <laughs> คือแอนก็ก็เข้าใจสถานการณ์ของเขาแต่ว่าแอนอยู่ในจุดที่แอนพูดอะไรแทนเขาไม่ได้เลยอะไรเงี้ยแอนก็เป็นห่วงอย่างเดียวตอนนี้ก็คือเราก็อยู่ข้างเขาเท่านั้นเองไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็เป็นเพื่อนเขาตลอดไป
ตอนนี้มีการนัดเจอกันบ่อยๆไหมคะ
อ่า
เดี๋ยวจะนัดเจอกันเนี่ยอีกอาทิตย์หนึ่งเนี่ยค่ะค่ะก็พอเขากลับจากต่างประเทศให้เขาแบบชิลๆเสร็จงานคอนเสิร์ตแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันอะไรเงี้ย
อ่า ชิวๆก่อน โอเค
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณพี่แอน
ขอบคุณนะสวัสดี
ะ
ค่ะ
ค่ะ